สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการเข้าใช้งานอีเมล @petkasem.ac.th ของเรานะคะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้เรามองหาไอคอนแอปพลิเคชัน Gmail นะคะ เมื่อเราเจอแล้วให้เราจิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะพบกับหน้าต่างอีเมลที่เป็น Gmail ของเรานะคะ ให้เราจิ้มไปที่ไอคอนมุมบนด้านขวามือเลยค่ะ จากนั้นให้เราไปที่เมนู Add another account หรือว่าเพิ่มบัญชีผู้ใช้งานใหม่นะคะ จากนั้นให้เราเลือกคำว่า Google ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรา sign in หรือว่า log in account นะคะ ให้เราใส่อีเมลของเราเข้าไปได้เลยค่ะ พิมพ์ std นะคะ ตามด้วยรหัสนักศึกษา 9 หลักนะคะ @petkasem.ac.th นะคะ จากนั้นกด next ได้เลยค่ะ ส่วน password นะคะ ก็เป็นรหัสนักศึกษา 9 หลักนะคะ จากนั้นกด next ได้เลยค่ะสำหรับผู้เข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ ก็จะพบกับหน้าต่าง Welcome ของ Google นะคะ จากนั้นให้เรากดยอมรับได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถใช้งานอีเมลเพชรเกษมของเราได้แล้วนะคะ